อ่าลองตอบมาหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าไม่ส่งเนี่ยจะไม่ให้เจอลูกหรือไงประเด็นมันอยู่ตรงละคนละประเด็นฟังดี
ถามว่า อ่ะแล้วถามสักคำหนึ่งว่าวันนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไปพูดว่าอ๋อเงินเดือนลูกนี่คือลืมไปแล้วเหรอนู่นนี่นั่นก็ไม่เคยเลยก็ไม่เคยเลยที่จะถามว่าหนูนมหมดหรือยังหนูแพมเพิร์สลูกมีไหม
ๆมันจะเคยยังไงก็บอกอยู่ว่าครั้งเนี้ยมาถึงเนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้ลูกอยู่ห้าพันแล้วก็พิมพ์ไปบอกอยู่ว่าจะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกหมื่นหนึ่งแล้วก็ค่าตั๋วเนี่ยเก้าพันแต่หนูเนี่ยเป็นคนบอกว่าไอ้เก้าพันกับหมื่นหนึ่งหนูไม่เกี่ยวแล้วเก้าพันกับหมื่นหนึ่งมันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่เงินหรือไง
อ้าวงั้นงั้นหนูก็ต้องคิดหมดเลยค่าวัคซีนค่ากินค่าข้าวค่านู่นค่านี่ลูกถ้าคิดอย่างนี้
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่องฟังก่อนอันเนี้ยพี่เป็นคนส่งมันคนละเรื่องเพราะว่าพี่เป็นคนส่งแต่ว่าตรงเข้าใจด้วยว่าในกรณีที่ส่งเงินเดือนลูกเนี่ยเป็นคนส่งเอง
ถูกไหมล่ะ มันจะคนละเรื่องอะไร อ้าวแล้วที่ แล้ว อืม
อ้าว แล้วจะมาบีบอะไรอ้าวเป็นคนส่งเองแต่ว่าถ้าส่งไม่ครบ
เออแล้วเป็นคนพูดอ่ะถ้าหนูถามที่ว่าวันที่ไปหย่านะวันที่ไปหย่าวันที่ไปหย่าปุ๊บอ่ะอ่ะพี่จะมาบอกว่าพี่น่ะไม่รู้พี่ไม่รู้ได้ไงพี่อ่ะไม่เซ็นพี่เลือกที่จะไม่เซ็นอะไรเลยแต่หนูก็ไม่ได้คัดค้านเพราะหนูคิดว่าหนูอะเลี้ยงได้แต่ในเมื่อที่พี่อ่ะมาเป็นเป็นคนมาเป็นพูดเองวันหน้าวันที่ไลฟ์สดแล้วคนดูตั้งเยอะตั้งแยะพี่บอกว่าอ๋อเงินเดือนผมยังไม่ออกครับเงินเดือนผมยังไม่ออกผมจะให้ลูกสิ้นเดือนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อ่ะ เราก็ไม่ว่าอ่ะคุณพูดมาเองคุณบอกว่าคุณจะส่งหนูไม่เคยไปเรียกร้องหนูเคยไปเรียกร้องไหมว่าพี่เก่งต้องส่งให้ลูกเดือนละสองหมื่นห้านะอ่ะพูดกันตามหลักความเป็นจริงหนูเคยไปเรียกไหมตั้งแต่หย่ามาหนูเคยไปเรียกไหม
อ้าวแล้วไม่ได้เรียกร้อง ฟังฟังฟังก่อนใจเย็นๆฟังก่อนไม่ได้เรียกร้องแต่พอครั้งนี้ปุ๊บพอไม่ได้ส่งให้ลูกเนี่ยพอไม่ได้ส่งให้ลูกแต่ไม่ได้เรียกร้องแต่ไม่ให้เจอลูกพอส่งให้ลูกไม่ครบ
ทำไม ใช่เพราะคุณเป็นคนพูดไงเพราะคุณเป็นคนพูดมาเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูก มันเกี่ยวอะไรกับลูก มันเกี่ยวอะไรกับลูก
อ้าว